ลิ่นหลักใช่ไหมครับ อืม <laughs> ถ้าได้กลิ่นแบบนี้ก็คือบอกเกษตรกรนะว่า
หมักไว้เกิน
เอ่อทิ้ง
อืม
เอาทิ้งเลย
อืมทิ้งได้แล้วนะครับ
ทิ้งเลย
ส่วนเบียร์กับกล้วย
เราก็ใส่
ส่วนเบียร์กับกล้วยตัวนี้ กล้วยตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ากล้วยในกาแฟตัวนี้ส่วนใหญ่จะจะทำแบบเอ่อเขาเรียกว่า carbonic fermentation คือใช้ไอตัวคาร์บอนไดออกไซด์ในการบ่มเมล็ดนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มะนาวมะนาวตัวนี้ก็ที่บอกชัดเจนเนาะในไอโรบัสต้านะครับ
อืมโรบัส
ถ้าเจอตัวนี้แต่ว่ามันไม่ได้เด่นขนาดนี้หรอกอันนี้ก็มันมะนาวอะเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วเบียร์ล่ะครับ
อาจารย์แล้ว แล้วที่อาจารย์บอกว่า
กลิ่นมันมาจากไหนใช่ไหมที่ตัวเองบอก
มี milky ฟอสมมตินะที่อาจารย์เคยพูดว่า milky floral อ่ะแล้วดูยังไงว่ามันเป็นนมแล้วมันแปลว่าอย่างนี้ป่ะหรือยังไงที่ที่
มิวน่าจะไม่ได้มาวันนี้มั้งมิวน่าจะ มิวน่าจะพรุ่งนี้ นมนมพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้
มันคือผสมกันอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ milky floral เออ
หมายถึงว่ามันมันจากการที่เก็บมาแล้วเรามาทำกระบวนการที่หลังไม่ใช่ว่ามันเกิดอยู่ใน
หรือมันเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟพื้นที่
เอกลักษณ์
มันเกิด
นั้น
ใช่
มันคือเอากาแฟอันนั้นมาทำก็คือได้เลยไม่ต้องกำหมักต้องอะไร
ต้องหมักสิเจ๊
นั่นน่ะสิเห็นไหมมันต้องมาอยู่ใน
ๆผ่านกระบวนการ
อืม
กระบวนการเขา
แล้วกินกินเบียร์
ใช่แต่
ต้องใส่เข้าไปมันถึงจะ
ล่ะครับ
มีเวล
มี
ไม่นะคะ
าเก็บ
กินเบียร์ล่ะครับ
อาจารย์เขา
ตัวอย่างนะยาวไปเกินนะเดี๋ยวสูตรอื่นไม่มี
กาแฟ คือ
อาจารย์
นะ
อะไรตรงนี้หนูก็เลย
ครับแล้ว
นะ
งงไง
กินเบียร์ล่ะครับ
หมายถึงว่ายังไง
กลิ่นเบียร์อ่ะ
ว่าแบบมันคือโน้ตเขาเรียกว่า taste note คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองอันนี้ใช่ไหม อ่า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 เดี๋ยวขอขอขอความ
เขาก็บอกว่าเป็น milky floral อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความเคลียร์ของสองอันนี้ก่อนนะไอ้นี้เบียร์ไอ้นี้ไวน์ถ้าตัวนี้เวลาคำจำกัดความที่อยู่ในกาแฟเราใช้คำว่า
หนูก็เลยงง
winey
อืม
ไวนี่
winey winey ถ้ากินแบบนี้นะถ้ากินแบบนี้เขาเรียก winey
ไวนี่อ่ะไวนี่อ่ะ
แต่ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่า over ferment คือหมักหมักเกิน
กินเบียร์นะ
เบียร์
หมักไม่ดี
กาแฟ
นะครับ
อืม กินไวน์นี่ถือว่าดีใช่ไหม
ตัวเนี้ยตัวนี้ไม่โอเคแต่ว่าบางคนก็ชอบนะ
อันนี้คือเบียร์
อืม
แต่ถ้าเจอในกาแฟตัวเนี้ยลบคะแนนจะ
กาแฟเหรอคะ เบียร์กาแฟเหรอคะ
อืม
ลบคะแนนทิ้งทันที
over ferment
จะลบคะแนนทิ้งทันที
อืม
มันไปเกิดตอนกระบวนการใช่ไหม
ตอนหมักนั่นแหละบางทีเกษตรกรไม่รู้ตัวมั่ว
หมัก อืม
ทิ้งยาว
อืม
นี่สงสงสัยตัวเบียร์นะครับ
ครับ แต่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 กลิ่นนี้ยังถือว่าโอเคนะกลิ่นนี้ยังถือว่าโอเคแต่ธรรมดาแล้วถ้าดีกลิ่นนี้มันจะมีกลิ่นอื่นมาผสมด้วย
อืมอืม
เช่นกลิ่นยาพารากลิ่นหนัง
อืม อืม อืม
โซฟาคุณยายหนังบ้านๆ
อืม
กลิ่นแบบว่าเหม็นคั่วแล้วมาเหม็นเลยอะไรแบบเนี้ย
แต่มันก็เหม็นเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็ดีกว่าแรก
ทำไมมันคือกลิ่นพารายาพารา
กลิ่นยาพาราใช่ medicinal อะ
แต่แรกนี่ไม่ผ่านเลย
อืม
อะไรก็ได้ที่มันเป็นกลิ่นยากลิ่นกลิ่นพวกเอ่อถ้ายาพาราส่วนใหญ่ก็จะมาจากบรรจุภัณฑ์หรือว่าเกษตรกรใช้ไอ้ถุงปุ๋ย
พอหมักไม่ดีแล้ว
เก็บ
อ๋อถุงปุ๋ยถุงปุ๋ย
กลิ่นพวกนี้มันก็เข้าไป
ใช่กลิ่นมันก็จะเข้ามานะครับ
อืมมันดูด
น่าจะน่า
อ่ะ
มันดูด
จะใส่
มีกลิ่นไหนสงสัยอีกว่ามีมาได้ไงในกาแฟ
กลิ่นเร็ว มันดูดกลิ่นเร็ว
ฝั่งนู้นมีไหม
กินขนุนกิน
ดอกไม้ ส่วนใหญ่ดอกไม้อะครับ floral ตัวนั้นอะจะเป็นสายพันธุ์
อืม
สายพันธุ์ไม่ไม่ไม่ได้กลิ่นที่เกิดจากการกระทำนะครับ
อืม
ก็
ในกรณีดอกไม้
มาจาก
อ่า ห้าสองแปดไอตัวเบอร์บอน
ดอกไม้เกิดจากการกระทำ
เบอร์บอนก็ fruity มันจะแรงนะครับ ส่วนเชียงรายใหม่ๆ เชียงรายหนึ่งสองตัวใหม่โดโคโนหรือว่าตัวเชียงรายสองที่จะเป็นอะไรนะ
เป็นหญ้าหญ้าสด
Blue Mountain ไหมครับ วันนี้เราดูสามวันนี้เราดูสี่ มาใหม่อะตัวนั้นก็จะเป็นกลิ่นดอกไม้ชัดเจนมาก หรือกาแฟที่ปลูกเพชรบูรณ์ไม่มา
อ๋อคัดพันธุ์
ในที่เพชรบูรณ์ก็จะมีกลิ่นดอกไม้ในประเทศไทยชัดเจนมาก
จะย้ายแล้วฮะ
ใช่แล้ว <laughs> ก็คือตอนนี้ที่ที่ที่ทำก็คือเพชรบูรณ์ตอนนี้ถ้าเขาคั่วดีๆอ่ะกลิ่นดอกมะลิเขาจะชัดเจนมาก เฉพาะเฉพาะอาราบิก้าปลูกพืชปลูกที่ราบต่ำ
เฉพาะอาราบิก้า
อืม
อาราบิก้าราบต่ำนะครับ แล้วก็ดินแถวน้ำหนาวอ่ะน่าจะโอเคล่องกล้าก็น่าจะเป็นไปได้เพราะล่องกล้าไม่เคยชิม
ยังยัง
คิดว่าคิดว่าอาราบิก้าราบต่ำ
รอบนี้แหละค่ะ รอบนี้ค่ะเขามา
คิดว่าอาราบิก้าราบต่ำเนี่ยน่าจะมีกลิ่นดีนะครับ
ที่ที่เขาเอาดอกมันไปทำชาเนี่ยมันมันมีกลิ่น
กลิ่น
มีกลิ่นมะลิ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
กลิ่นเหมือนกัน
blossom blossom เขาเรียกว่าดอกมะกลิ่นดอกกาแฟ
อาจารย์แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะ
อืม
โรบัสต้ากับดอกดอกนะพูดถึงดอกดอกโรบัสต้ากับดอกอาราบิก้า
เก็บค่ะเก็บ เก็บค่ะ เก็บเก็บค่ะ
แล้ว
เก็บค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งให้ชุดหนึ่งนะ
เอาไปไปไปเอาไปดมไปดม
ไล่มาดิ เอาเอาเอากระเป๋าไหนอะ
ไม่ไป เอาพี่จอย
ฮะ
เดี๋ยวไปฝึก
แต่ว่า
มีไหมมีไหมพี่เก่งให้เลยใช่ไหมนี่เขาจะได้ไปฝึก
โอ้ ถ้าเกอิชาเกอิชา
ให้เลย
ให้เลยไป
มาจากปานามา
เอาสองอันเหรอ
ถ้าเกอิชากลิ่นจะ
ไม่มีถุง
ตัวตัวเอาถุงมาจากไหน
เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์
แล้วจะรู้ได้ไงอะ
ถุงซิปล็อก ก็ไอ้แก้วเอาไอ้ช้อนเอาอะค่ะ
เอาพี่จอยเอามาใส่นี่เอาใส่ถุง
พี่จากวันเก็บกลุ่มคนละกลุ่มก็ได้
ศูนย์หนึ่งให้ชุดเดียวนะศูนย์หนึ่ง
เอาชุด
คนละ
อัน
ให้ชุดเดียว
กลุ่มคนละ
ชุดละ
ไหนอันไหน
กลุ่ม
ชุดอ่ะชุดละชุด
เดี๋ยวเพื่อนเอาไปไม่ได้นะ
พี่เพนพี่เพนเก็บกลุ่มนั้นเยอะพี่เก็บ
เรา
ferment ให้หนูเลย
เราดู
จำได้ไหมจำกลิ่นได้นะ
อะไร น่าจะได้เพราะว่ามันมีตัวผู้เทียบใช่ค่ะ
อ๋อเก็บไป มีตัวมีตัวนั่นอ่าอ่าเอาตัวคู่เข้าไปด้วย
แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนกล้วยอันไหนอะไร
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงซิปอ่ะ
พี่เอา ferment
ศูนย์หนึ่งให้ชุดเดียวนะ เดี๋ยวเพื่อนเอาไปไม่ได้นะ
อ้าวมันเรียกมาแล้วนี่
ไม่ก็เอาเฉพาะกลิ่นที่ยังไม่รู้จักก็ได้กลิ่นไหนรู้จักแล้วทิ้งไป
น้ำผึ้งอ่ะ
เราเอาไปไว้หลอกตัวเองนี่แหละอาจารย์
อาจารย์จะถามอาจารย์ว่า
มาออกมาอ่ะ
แต่หนูเอาทางหมักโรย
นี่นี่คะ
เอาไปฝึก เอาไปฝึก
ใช่